หลายๆบ้านนะครับอยากได้รถไถสภาพดีๆพร้อมใช้สวยๆนะครับวันนี้นะครับทางร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับมีรถ เพิ่งปรับสภาพเสร็จหนึ่งคันนะครับรถคันนี้เก็บงานใหม่นะครับบิ้วใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางใหม่นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นรถเช็คร้อยครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยนะครับเก็บสีใหม่รอบคันนะครับไฟหน้านะครับซ้ายขวาเปลี่ยนใหม่กระจังหน้าลูกหมากนะครับคานหน้านะครับเปลี่ยนใหม่นะครับแป๊บสายไฮดรอลิกนะครับใบมีดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้จัดการให้ใหม่เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ งบอยู่ที่ราคา สามแสน บาทนะครับผมประกันเครื่องยนต์ให้สามเดือนจัดส่งฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับดูนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดครับมือโยก control เบาะนะครับใส่ให้ใหม่ครับตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อยสิบ ชั่วโมงการทำงานนะครับมาพร้อมกับผานพรวนนะครับห้าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับใบเต็มๆสวยๆเป็นผานพรวนของตาช้างครับชุดท้ายนะครับแขนโซ่ข้างนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ แผ่นหลังคานะครับเปลี่ยนใหม่นะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาใหม่โทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเชิญชมรีวิวการทำงานครับเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังอยู่ข้างถนนนี่แหละ นี่ครับดูวิวอันนี้ขับแค่เพลาเดียว เพลาเดียวนะครับสองเพลา ไงนะครับอุโมงค์ อุโมงค์ขึ้นปกติ แบตเตอรี่นะครับขั้วแบตเปลี่ยนให้ใหม่ไส้กรองอากาศเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ น้ำไม่ดันนะครับชัดเจนนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ สนใจนะครับสภาพสวยๆนะครับรีบจับจองกันเลยนะครับที่ราคา สามแสน บาทจัดส่งฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับสนใจติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาใหม่ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองยะไซนะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบคุณครับ